เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mike เทรดตามกราฟครับ วันนี้ก็จะมาวิเคราะห์กราฟกันครับ ประจำวันที่ หนึ่ง เดือนมิถุนายนครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับคุณผู้ชม วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันแรกนะครับของเดือนเลย ยังไงก็ขอถือโอกาสนี้นะครับอวยพรให้พี่ๆนักเทรดทุกๆท่านนะครับ เทรดเดอร์ทุกคน มีผลกำไรที่ต้องการนะครับทำได้อย่างที่หวังนะครับ ผมพอร์ตฟ้ากำไรท่วมพอร์ตกันทุกท่านนะครับ มาเดี๋ยวนี้เราก็มาดูทิศทางครับสำหรับ ทองคำนะครับ EU GU แล้วก็ ยู เจ ไปพร้อมกันนะครับผม หากใครเข้ามาชมคลิปแล้วครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่อง Mike เทรดตามกราฟให้ด้วยละกันครับ ป่ะถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มชมคลิปกันเลยครับ let's go เดี๋ยวพาทุกคนมาดูคู่แรกกันก่อนนะครับ จะเป็นคู่เอ่อ เอ็ก เอ ยู ยู เอส ดี นะครับ ทองคำนะเมื่อวาน ให้ Signal นะครับ buy ไปด้วยนะครับ โอ้ก็ ที พี สอง กันเลยทีเดียวนะครับ คุณผู้ชมได้มาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะครับ ก็ ที พี ไปประมาณ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะ เข้า buy ประมาณ หนึ่งเก้าห้าห้า นะครับ ก็ลงมารับไม้นะ แล้วก็พุ่งขึ้นไปเลยนะครับ เต็มหลอดเลยก็ยินดีด้วยครับสำหรับใครที่ได้กำไรกันในห้อง Signal นะครับผมไปเดี๋ยววันนี้มาดูทิศทางกันต่อครับว่าจะไปยังไงนะสำหรับราคาทองคำนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ใช้เป็นแผนเดิมนะครับ อันนี้เป็นแผนที่วางไว้ก่อนหน้านู้นแล้วนะครับผมก็คือราคาเนี่ยได้ลงมา test นะครับบริเวณแนวรับ หนึ่งเก้าสามสี่ ถึง หนึ่งเก้าสี่สอง นะครับ แล้วมีจังหวะ rebound เด้งขึ้นไป test แบบเต็มแท่งเลยนะครับ ตอนนี้ก็คือขึ้นมา test หนึ่งเก้าเจ็ดสาม กับ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของ high นะครับที่เขาขึ้นมาล่าสุดเนี่ยถือว่าเป็น ยังถือว่าเป็น high ที่ต่ำลงอยู่หรือเปล่านะครับ จริงๆก็ใช่ครับต้องก็ยังเป็น high ที่ต่ำลงอยู่นะ โดยราคายังไม่สามารถผ่านแนวต้าน หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ขึ้นไปได้นะครับ ก็ยังคงกดตัวอยู่ในเทรนขาลงนะครับสำหรับราคาทองคำนะ อ่ะประมาณนี้ โอเค เดี๋ยววันนี้เราก็มารอดูทิศทางกันต่อนะ แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยถ้า ถ้าผมมองเนี่ยราคาอาจจะต้องย่อลงมานะครับ retest แนวรับก่อนที่จะ rebound กลับขึ้นไปแรงๆครับคุณผู้ชมจริงถามว่าแนวนี้มีโอกาสเด้งหรือเปล่า ก็มีนะครับ ก็มีนะ เพราะว่านี่เลยติดโซนแนวรับโซนนี้เห็นไหมทุกคนเนี่ยติดโซนแนวรับโซนนี้นะครับ เพราะงั้นถ้าเกิดราคาจะจะเด้งกลับตัวขึ้นไปแล้วไป test ประมาณ สองพันสอง ถึง สองพันสิบเอ็ด เนี่ย เขาจะต้องย่อลงมานะครับ เพื่อสร้าง low ที่ยกขึ้นใน time frame เล็กๆก่อนนะเนี่ยใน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  เอช หนึ่ง เนี่ยยังคงเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ แต่ก็ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับคุณผู้ชม <laughs> ยังคงยก low อยู่นะครับในส่วนของ time frame เอช วัน นะ ก็เดี๋ยวมารอดูว่าจะ สามารถทะลุต้านเดิมได้หรือเปล่านะครับ แนวต้านเดิมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะ ถ้าตลาดบ่ายวันนี้ขึ้นมา หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ แล้วชนะ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ได้นี้ก็น่าจะค่อยๆขยับขึ้นไปต่อเนื่องนะครับ แนวต้านสำคัญอยู่ที่ประมาณ สองพันสอง กับ สองพันสิบเอ็ด ครับ ยังไงก็ลองไปวางแผนกันดู ส่วนถ้าใครจะรอ buy เนี่ย ส่วนตัวผมรอรอย่อมา retest หนึ่งเก้าสี่สอง กับ หนึ่งเก้าสามสี่ อีกรอบนึงจะเป็นจุด buy ที่ค่อนข้างสวยนะครับ อ่ะโอเค ลองวางแผนกันดูครับ <coughs> ไปต่อไปครับเราไปดู อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับ ในส่วนของ อี ยู ราคาเนี่ยได้กดตัวลงมาอย่างเนิ่นนานนะครับ ก็คือลงมาแบบไม่มีไม่ค่อยมีจังหวะที่เด้งแรงๆเลยนะครับ แล้วก็เดินทางมาจากราคา high สุดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์เก้าห้าศูนย์ นะครับ ลงมา test low ต่ำสุดเมื่อวานเนี่ยประมาณ สี่พันห้าร้อย จุดนะครับ มา test ที่ หนึ่งจุดศูนย์หกสี่ศูนย์ นะครับ ในส่วนของ อี ยู ภาพรวมเนี่ยยังคงอยู่ในนี่เลยนะครับ ยังเป็นถามว่า <coughs> ยังเป็นเทรนขาขึ้นหรือเปล่านะครับ จริง low นี้ก็ยังคงเป็น low ที่ยกขึ้นอยู่นะครับ โดยการวัด Fibonacci นะครับ ยังคงอยู่ในแนวรับ เจ็ดสิบแปดจุดหก นะครับ แล้วมีรอบแบบเด้ง rebound ขึ้นมาแบบ ห้าร้อย จุดเลยนะครับคุณผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวทีนี้เรารู้แล้วว่าแนวรับสำคัญเนี่ยอยู่โซนนี้ใช่ไหม mark ไว้ก่อนนะครับ อ่ะ อยู่โซนนี้นะครับ ปึ๊บ ราคาลงมาแค่ test แล้วเด้งขึ้นเลย ต่อไปจะไปดู time frame เอช โฟร์ นะครับ ในส่วนของ เอช โฟร์ เนี่ย สังเกตดูว่า เป็นเทรนลงที่ที่แบบที่ที่ชัดชัดมากๆนะครับ เป็นเทรนลงที่มี high ต่ำลง high ต่ำลง และ low ต่ำลงนะครับ เป็นกรอบแบบนี้เลยนะครับ แต่ดูจาก อาร์ เอส ไอ นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มทำ Divergence แล้วนะครับ โดย อาร์ เอส ไอ เนี่ยมี low มี low ที่ยกขึ้นนะครับ โดยตัวราคาเนี่ยสร้าง low ที่ต่ำลงนะ แต่ อาร์ เอส ไอ low ยกขึ้นเห็นไหม ทีนี้คือเหลือเพียงแค่ครับ ให้ราคาสามารถชนะแนวต้าน เอช โฟร์ เนี่ย หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดสามศูนย์ ตรงนี้ขึ้นมายืนให้ได้นะ แล้วย่อลงมา จุดนี้จะเป็นจุดที่เข้า order buy ค่อนข้างสวยนะครับ ก็รอราคา ไปทำทำอะไรให้เขาเสร็จเสร็จสรรพก่อนนะครับ ก็ค่อยว่ากันนะ ส่วนถ้าในกรอบการเล่นวันนี้ผมมองว่า ในส่วนของตลาดบ่ายนะครับ ถ้าเกิดว่าเขายืนบน หนึ่งจุดศูนย์หกเก้าร้อย ตรงนี้ หนึ่งจุดศูนย์หกเก้าห้าศูนย์ เนาะ หรือว่าประมาณ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด เนี่ย ถ้ายืนบนไส้โซนนี้ขึ้นมาได้เนี่ย ก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปต่อนะครับ ได้ประมาณสัก สามร้อย จุดขึ้นมา test แนวต้านนี้ก่อนที่จะเทลงมานะครับ ก็เดี๋ยวไปรอดูว่าถ้าขึ้นมาโซนนี้ก็อาจจะหาจังหวะ buy นะครับ สั้นๆได้ เพราะว่าโซนนี้ ยังคงเป็น โซนที่แรงซื้อกลับมาพักตัวนะครับ แล้วก็ถ้าไปต่อก็จะได้อีกประมาณโซนนี้เห็นไหม จะเป็น pattern เอ บี ซี ดี พอดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวรอดูตลาดบ่ายอีกทีนึงนะครับสำหรับ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับผมให้แนวต้านไว้นะครับ แนวนี้ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดสามศูนย์ ถึง หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดสี่ห้าศูนย์ นะครับ ถ้าเกิดว่าราคาสามารถยืนบนนี้ได้ก็ รอย่อแล้ว buy ต่อนะ ส่วนตัวผมวันนี้นะครับ ต้องบอกว่าเอ่อขอ bias ฝั่ง buy อี ยู แล้วกันนะครับ เพราะว่าทรงเนี่ย ใน เอช โฟร์ เนี่ยเขาลงมาแบบไม่ค่อยไม่ค่อยมีจังหวะเด้งแรงๆเลยนะครับ เลยมองว่า อาจจะต้อง rebound ขึ้นไปนะครับ เพื่อเคลียร์โซนแนวต้านโซนพวกนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะกดตัวลงหรือว่าจะขึ้นไปต่อนะ เพราะงั้นเนี่ยเลยจากจุดเนี้ยเลยมองว่าโอกาสที่ราคา จะ rebound หรือว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ เพื่อไป test แนวต้านมีค่อนข้างสูงนะครับ ก็น่าจะวันนี้อาจจะ bias เป็นฝั่ง buy นะครับผม อ่ะยังไงก็ลองไปวางแผนกันดู ส่วนถ้าราคากดตัวลงมานะครับ แนวรับที่มองว่าน่าสนใจนะครับก็คือ low ใหม่นะ หนึ่งจุดศูนย์หกสามร้อย ถึง หนึ่งจุดศูนย์ห้าเจ็ดร้อย นะครับ รอดูว่าโซนนี้เขาจะทำพักตัวได้หรือเปล่านะครับ ถ้าโซนนี้พักตัวได้แล้ว เริ่มมีแท่งเบรกขึ้นมาเล็กๆนะครับ สัญญาณซื้อเริ่มมาอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ค่อยหาจังหวะเข้า buy กันนะครับ มี สอง กรณีนะ คือ buy โซนนี้กับ buy ด้านบนโซนนี้นะครับ แล้วก็วาง ที พี stop loss นะครับ ตามแผนชัดเจน อ่ะ ยังไงลองไปวางแผนดูครับ ป่ะต่อไปครับเราไปดู จี บี พี ยู เอส ดี นะครับ ในสอง จี ยู จริงๆ ขอขออนุญาตวัดใหม่หมดเลยแล้วกันนะครับ จี ยู ผมเฝ้าเฝ้าดูตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ก็น่าสนใจอยู่นะสำหรับ จี ยู คือภาพรวมเนี่ยเขาสามารถเบรกนะครับกรอบนี้ขึ้นมาได้แล้วนะครับ เลยจังหวะที่เขาทุบลงมาเนี่ยมา retest โซนนี้พอดีแบบเป๊ะๆเลยนะ ตามทฤษฎีโครงสร้างราคาเลยนะครับ อืมสร้าง high ที่สูงขึ้นนะ แล้ว low ที่ยกขึ้นนะครับ แล้วการพักตัวนี่ลงแบบ A B C D เรียบร้อย แล้วพุ่งขึ้นมานะครับ จริงๆจังหวะเข้าเนี่ย มีตอนประมาณเที่ยงคืนของเมื่อคืนนะครับ แต่ว่าผมพักเทรดไปแล้วนะ ก็เลยไม่ได้เข้าออเดอร์นะครับ โดยการที่แท่งนี้ปิดเบรกขึ้นมาเต็มแท่งเนี่ย จริงๆรอรอย่อมาสักหน่อยนึงเข้า buy เนี่ย ตอนนี้ก็ได้กำไรละนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้จะไปยังไงต่อนะสำหรับ จี ยู นะครับ ภาพรวมนะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนใน time frame เอช หนึ่ง เนี่ย เปลี่ยนเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ ฉบับย่อมๆแล้วนะครับ โดยราคาครับสามารถสร้าง high ที่สูงกว่า high นี้ เห็นไหม สร้าง high ที่สูงกว่า high นี้ขึ้นไปได้แล้วนะ และ low ตรงนี้ครับที่เขามาทำเมื่อวานนะครับ ก็เป็น low ที่สูงกว่า low นี้เรียบร้อยครับ เพราะงั้นก็คือตามทฤษฎีโครงสร้างของราคาเนี่ย ราคาก็คือสร้าง high ที่สูงขึ้นและ low ที่สูงขึ้นนะครับ ก็เป็นเทรนขาขึ้นค่อนข้างชัดเจนนะครับ จังหวะที่เราเข้าก็คือต้องรอรอเขาเบรกกรอบนี้นะ แล้ว buy ขึ้นมาจริงๆก็ผ่านไปละ แต่ว่ามีจังหวะให้เราเข้าได้อีกหลายรอบครับเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้จะรอเข้าแล้วก็วางแผนยังไงดีนะ โอเคสำหรับ จี บี พี ยู เอส ดี นะครับ ในส่วนของ จี ยู เนี่ย time frame เอช โฟร์ ที่เขาปิดตอนแท่ง แปดโมงเมื่อกี้นี่ต้องบอกว่าปิดเป็นเบรกนะครับ เบรกแบบขึ้นมาเต็มเต็มแท่งนะ แล้วก็แท่งนี้นะครับ เหมือนว่าจะเป็น Inside Bar นะครับ มีโอกาสที่จะกดตัวลงไปและขึ้นไปได้พอๆกันนะครับ เพราะงั้นจุดนี้เนี่ยจะเป็นออเดอร์แบบ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ ถ้าใครจะเข้าออเดอร์ตรงนี้นะ <laughs> ก็รอดูก่อนนะครับ ถ้าตลาดบ่ายนะเขาสามารถชนะ High หนึ่ หนึ่งจุดสองสี่ห้าร้อย โซนนี้ยืนขึ้นมาได้ก็น่าสนใจนะ หาจังหวะเข้าเดอร์ buy แล้วก็วาง stop loss ตอนหลุดไส้นะครับ ส่วน target นะครับผม ถ้าใครที่จะรอไปเทรดแบบตามกรอบ sell สั้นๆนะครับ target ที่ราคาจะขึ้นไปถึงเนี่ยจะเป็นโซนแนวต้านบริเวณโซนนี้นะครับ ที่มี volume sell รออยู่นะ จะเป็นโซนนี้นะครับ เหลืออีกประมาณ แปดร้อย จุดนะครับ ก็จะเป็นโซนแนวต้านที่ หนึ่งจุดสองห้าสองร้อย ถึง หนึ่งจุดสองห้าสามร้อย ส่วนแนวรับครับจะอยู่ที่นาราคาโซนเดิมนะครับ หนึ่งจุดสองสามหกร้อย ถึง หนึ่งจุดสองสามห้าร้อย ครับ ถ้าลงมา test โซนนี้ก็เทรดตามกรอบค่อนข้างสวยอยู่นะ แล้วก็ stop loss ตอนที่หลุดไส้โซนนี้นะครับ ส่วน ที พี นี่ผมมองข้างบนเลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะย่อมาให้หรือเปล่านะ time frame day นี่ก็ขึ้นมาแบบเต็มแท่งมากๆนะแล้วทิ้งไส้ด้วยนะ เหมือนเป็นแรงส่งเลยนะครับ วันนี้น่าจะ bias ฝั่ง buy นะครับ มีโอกาสที่จะไหลขึ้นไปได้ต่อนะสำหรับ จี บี พี ยู เอส ดี ไงก็ลองไปวางแผนกันดูนะครับ ป่ะต่อไปครับเราไปดู ยู เอส ดี เจ พี วาย นะครับ ในส่วนของ ยู เจ ครับจริงๆก็ขึ้นมาถึงแนวนะครับที่อยากได้นะก็คือประมาณ หนึ่งสี่หนึ่ง นะถึง หนึ่งสี่สอง สองร้อย นะครับ อาจจะคาดเคลื่อนนะครับไปประมาณ ร้อย จุด แต่ก็โอเคครับ อนุโลมได้ <laughs> ถึงอยู่นะครับผม ต่อไปครับเมื่อวานเนี่ยได้มีสัญญาณ sell นะครับใน time frame เอช หนึ่ง เนี่ยราคาได้เบรกกรอบนี้ลงมานะครับเลยหาจังหวะเข้าออเดอร์ sell นะแต่สุดท้ายก็โดนแรงข่าวนะครับพุ่งขึ้นมาเพื่อเคลียร์ stop loss ก่อนนะแล้วก็ทุบลงมาแรงๆนะครับ มาเดี๋ยวมาดูภาพรวมของ ยู เจ วันนี้ต่อนะครับว่าจะยังไงนะ จริงภาพรวมของ ยู เจ time frame ใหญ่เลยเนี่ยผมมองว่าจุดเนี้ยเขาพักตัวเป็นขึ้นย่อขึ้นนะครับ แล้วก็เหมือนจะจบตรงนี้แล้วด้วยนะครับ โดยวัดจากระยะ เอ บี นะครับ เอ บี เท่ากับ ซี ดี ปึ๊บเห็นไหม <laughs> ระยะประมาณนี้นะครับผมเพราะงั้นก็มีโอกาสจบตรงนี้แล้วด้วยนะครับ และ time frame day เนี่ยเป็น pattern กลับตัวของตลาดหมีค่อนข้างชัดเจนนะ time frame เอช หนึ่ง นะครับ ก็ราคาได้สร้างนะครับ low ที่ต่ำลงนะครับ แล้วทะลุกรอบโซนนี้ลงมาเป็นที่เรียบร้อย เลยมองว่าโซนนี้นะครับของ ยู เจ เนี่ยมีโอกาสที่จะกดตัวลงไปได้ค่อนข้างสูงนะ แต่ว่าถ้าพุ่งกลับขึ้นมา พุ่งกลับขึ้นมาแล้วสามารถชนะ หนึ่งจุดสามเก้าห้าร้อย โซนนี้ขึ้นมาได้นะครับ อันนี้จะต้องไปรอลุ้นดูว่าแนวต้านต่อไปเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสามเก้าแปดร้อย ถึง หนึ่งจุดสามเก้า หนึ่ง หนึ่งจุด โทษผม หนึ่งสามเก้าจุดแปดร้อย ถึง หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ อ่ะ อันนี้จะเป็นโซนบริเวณกรอบเทรนโซนนี้พอดีแล้ว ถ้าราคาไม่ผ่านนะครับ จะเป็น low อาจจะเป็น high ที่ต่ำลงนะครับ แล้วก็ทุบลงไปนะครับ ทุบลงไปสร้าง low ที่ต่ำลงอีกทีนึงก็ low ที่ต่ำลงรอบนี้นะครับ จะไปอยู่ที่ประมาณโซนนี้ ก็จะเป็นโซนแนวต้านเดิมนะครับ คุณผู้ชมประมาณ หนึ่งสามแปดจุดแปดร้อย นะครับ แล้วก็ หนึ่งสามแปดจุดสามร้อย นะ โซนนี้เป็นแนวต้านเดิมพอราคาทะลุไปแล้วก็จะกลายเป็นแนวรับนะครับผมพอราคากลับลงมานะครับก็จะลงมา test แนวรับแถวๆโซนนี้นะครับผมอ่ะยังไงก็ รอดูกันต่อนะครับแต่ว่าถ้าจะรอ sell สวยๆนะครับวันนี้อาจจะรอสักกรอบแนวต้าน หนึ่งสามเก้าแปดร้อย ถึง หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับวาง stop loss ตอนที่ทะลุไส้โซนนี้ประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย จุดนะครับแล้วแต่ว่าเรารับความเสี่ยงได้เท่าไหร่นะ <laughs> stop loss โซนนี้นะครับก็คือถ้าถ้าราคาทะลุกรอบนี้ไปเนี่ย <coughs> แล้วยืนได้เนี่ยแสดงว่า แรงขายหมดแล้วนะครับแล้วก็แทนที่มาด้วยแรงซื้อก็อาจจะต้องขึ้นไปเพื่อ retest ในกรอบโซนข้างบนเลยนะครับ อ่ะยังไงก็ลองวางแผนกันดูครับสำหรับ ยู เอส ดี เจ พี วาย หลายๆคู่ก็ยังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะครับคุณผู้ชม <coughs> อ่ะประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูอีกคู่หนึ่งนะครับจะเป็น เอ ยู ดี ยู เอส ดี นะครับวันนี้จะวิเคราะห์ประมาณห้าคู่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดู เอ ยู ครับ ในส่วนของ เอ ยู ทำ frame day ก่อนเลยแล้วกันนะครับราคาได้สร้าง low ที่ต่ำลงกว่า low นี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็เหมือนจะลงได้อีกนะครับในวันนี้นะ <laughs> โอเคภาพรวมเนี่ยยังคง <coughs> ยังคงเป็นเทรนขาลงค่อนข้างชัดเจนนะครับ โดยมี high ที่ต่ำลงแล้วก็มี low ที่ต่ำลงนะครับส่วนนี้ ปึ๊บ อ่ะเดี๋ยวรอดูรอดูแต่ถามว่าลงขนาดนี้เนี่ย bias sell ดีไหมโค้ช จริงๆถ้า sell ก็ก็พอได้อยู่นะครับวาง stop loss ตอนที่ทะลุไส้ด้านบนเนี่ยแต่ส่วนตัวผมเนี่ย ผมมองว่าเอ่อ เอช โฟร์ เนี่ยมันเกิดเป็น divergence นะครับทุกคนอืม เกิด divergence นะเพราะงั้นมีโอกาสค่อนข้างสูงเลยนะที่ราคาจะทะลุโซนนี้ขึ้นมานะครับแล้วกลับขึ้นมาเพื่อเคลียร์ volume อืมเคลียร์ volume sell เขาเรียกว่าขึ้นมา retest แนวต้านอีกรอบนึงแล้วกันนะครับแถวๆบริเวณ ศูนย์จุดหกหกสามร้อย ถึง ศูนย์จุดหกหกห้าร้อย นะครับ สำหรับคู่ เอ ยู นะครับภาพรวมเนี่ยยังเป็นเทรนขาลงนะแต่ ถ้าอยู่ประมาณนี้ผมอาจจะยังไม่เทรดนะครับนั่งทับมือก่อนดีกว่ารอดูว่าราคาจะเลือกทางที่เป็นขาขึ้นหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าเขาสามารถยืนบนแนวต้าน ศูนย์จุดหกห้าสี่ร้อย โซนนี้ขึ้นมาได้นะครับอันนี้น่า buy นะครับเพราะว่าจะค่อยๆซึมขึ้นไปนะเพื่อ retest แนวต้านด้านบนนะเดี๋ยวรอดูราคาเลือกทางก็ค่อยหาจังหวะตาม buy ขึ้นไปนะครับยังมี gap ให้เราเล่นอยู่ประมาณ แปดร้อย เก้าร้อย จุดเหมือนกันนะครับก็เก็บกำไรกันแต่ถ้า buy ตรงนี้เลยเนี่ยมันก็ มันก็เสี่ยงอยู่นะครับเพราะว่ายังคงเป็นเทรนขาลงอยู่นะครับพร้อมทุกเมื่อเลยที่ราคาจะสร้าง low ที่ต่ำลงนะ <laughs> โอเคประมาณนี้เดี๋ยวรอรอดูสัญญาณนะครับแล้วก็รอดูแรงซื้อแรงกราฟอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับ เอ ยู ดี ยู เอส ดี นะครับผม ป่ะอันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับเชิงเทคนิคนะเดี๋ยววันนี้เราไปดูเชิงข่าวนิดนึงนะครับ อ่ะโอเคครับผม โอ้โหวันนี้ข่าวแบบ ทำไมข่าวเยอะจังนะครับ กล่องเหลืองแบบรัวๆ <laughs> ไม่มีกล่องแดงเลยเลย โอเคครับสำหรับข่าววันนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นกล่องเหลืองนะ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็จะมีกล่องแดงตอน นี่ สิบหกนาฬิกานะครับ เป็น อี ยู อาร์ นะ น่าจะแรงอยู่นะครับ เป็น Y ทับ Y ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของข่าวสำคัญนะครับของสัปดาห์แรก ที่เราเจอวันนี้ก็จะเป็น เอ ดี พี Non Farm เลย เดี๋ยวไปดูตัวเลขครับ โอ้โห ตัวเลขคาดการณ์นะครับ ลดลงจากครั้งก่อนนี่แบบครึ่งๆเลยนะคุณผู้ชม จาก สามแสน นะ เหลือแค่ แสนเจ็ด นะครับ ตีเลขกลมๆนะ สองเก้าหก เค เนี่ย เหลือแค่ หนึ่งเจ็ดสาม เค เองนะครับ ลงมาแบบครึ่งๆเลยนะ ถ้าออกมาเป็นตามนี้นี่ดอลลาร์มันน่าจะเทนะครับ ส่วนตัวเลขตรงนี้ก็ ประมาณเดิมนะครับผม แล้วก็ ยู เอส ดี นะครับ เจออีกทีกันตอน สามทุ่มนะครับ เป็นกล่องแดงอีกกล่องหนึ่ง อ่ะ โอเคครับ ถ้าเป็นตามนี้นะ ผมมองว่าเรา bias น่าจะถูกแล้วแหละนะครับ ก็คือ bias ฝั่ง buy ของ อี ยู เนี่ย เพราะงั้นก็คือเราจะเก็งว่าดอลลาร์จะอ่อนใช่ไหม แต่ดูจากตัวเลขคาดการณ์เนี่ยเอ้ยอ่อนจริงนะครับ เดี๋ยวรอดูว่าถ้าออกเป็นตามนี้จริงนะ อี ยู จะต้องสร้าง high ที่สูงกว่า high นี้ให้ได้นะครับ แล้วยังเหลือ gap ให้เราเล่นอีกก็คือวันพรุ่งนี้ <laughs> วันศุกร์นะครับ วันนี้วันพฤหัสนะครับผม พรุ่งนี้เหลืออีกวันหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นวันศุกร์นะ ก็น่าจะค่อยๆซึมขึ้นต่อเนื่องเรื่อยๆนะ แต่กรณีหนึ่งถ้าราคาออกมาแล้วผิดไปตามที่คาดการณ์นะครับ ดอลลาร์กลับมาแข็งอีกรอบนึงนะครับ อี ยู ก็จะต้องลงมานะครับ เพื่อ retest โซนนี้ วันศุกร์ผมก็ยังมองแบบไปทางฝั่ง buy อยู่นะ ก็อาจจะต้องรอสัญญาณนะครับ สัญญาณที่เขาพักตัวก่อนแล้วค่อยเบรกขึ้นมาค่อยหาจังหวะเข้า buy นะครับผม มีสองทางเลือก โอเค ยังไงก็ลองไปวางแผนกันดูนะครับ อ่ะ สุดท้ายนี้ครับ หากใครที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยละกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิป อ่า หวังว่าคลิปนี้นะครับ ทุกคนจะได้ความรู้นะครับ แล้วก็ได้มุมมองนะครับ เพื่อไปวิเคราะห์ทำกำไรในตลาด Forex ครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปที่สร้างขึ้นมาเพื่อชักชวนการลงทุนแต่อย่างใดนะครับผม เป็นคลิปที่ให้มุมมองนะครับ ส่วนตัวที่ผมวิเคราะห์เท่านั้นเองนะครับ โอเค แล้วก็สุดท้ายนี้ครับ หากใครที่สนใจครับ อยากเข้ามากลุ่ม Signal นะครับ ก็สามารถติดต่อ ไลน์ ไอ ดี ข้างล่างได้เลยนะครับ จะเป็นกลุ่มที่ผมให้สัญญาณเทรดนะครับผม อย่าง อย่างผมเข้าออเดอร์เนี่ย ผมก็จะซิกไปในกลุ่มด้วยนะ อย่างเมื่อวานเนี่ยให้ออเดอร์ buy นะครับ ทองคำไปก็ได้ ที พี กันนะครับ แล้วก็ให้ออเดอร์ sell ยู เจ นะครับ จริงๆก่อนข่าวเนี่ยผมบอกให้ปิดด้วยนะครับ ถ้าใครที่ปิดไปแล้วก็น่าจะบวกกันประมาณสัก ร้อยสองร้อยจุดนะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่ปิดก็ <laughs> นั่นแหละครับ โดน stop loss หลังข่าวกันไปนะครับผม อ่ะ ก็มี ที พี เอส แอล ชัดเจนนะครับ แล้วก็มีจุดเข้าที่ชัดเจนนะ หากใครสนใจครับ สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ ไลน์ พี่แอดมินด้านล่างได้เลยนะครับผม อ่ะ แล้วก็หากใครที่เริ่มต้นเทรดใหม่นะครับ เริ่มต้นเทรดใหม่ แล้วอยากศึกษารายละเอียด Forex ว่า Forex คืออะไรนะครับ อยากรู้ว่ากรอบการเล่นเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็สามารถคลิกลิงก์ข้างล่างนะครับ จะเป็น ไลน์ Open Chat นะครับ สามารถเข้าร่วมกลุ่มได้ฟรีนะครับ ในกลุ่มก็จะพูดคุยในการเทรดนะครับ จะเจอสังคมนักเทรดที่ดีนะครับ แล้วก็หากใครมีปัญหาอะไรไงก็สามารถพิมพ์พูดคุยกันในกลุ่มได้นะครับ แล้วก็ในกลุ่มเนี่ยผมจะส่งเป็นบทวิเคราะห์นะครับ กรอบการเล่นประจำวันให้ด้วยนะครับผม ก็สามารถเอาไปใช้วิเคราะห์นะครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ตาม อ่า ตามแผนการเทรดของ เราได้เลยนะครับผม โอเคครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ วันนี้ก็เป็นวันเริ่มต้นนะครับ วันแรกของเดือนมิถุนายนนะครับ ยังไงก็อยากให้ทุกคนตั้งเป้าหมายนะครับ ว่าเดือนนี้นะครับ เราจะ ตั้งเป้าหมายอะไรอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่น อืม เป้าหมายเป็นกำไรนะครับ ก็อย่างพอร์ตของเราสมมุติว่าเดือนนี้อาจจะตั้งเป้าหมายว่าเดือนนี้เราจะทำกำไรเนี่ยประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะครับ หรือว่าถ้าใครที่พอร์ตเล็กๆอาจจะตั้งเป้าหมายว่าเดือนนี้เราจะทำกำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตอะไรประมาณนี้ แต่ว่าถ้าใครพอร์ตใหญ่เนี่ยอย่าอย่าตั้งเป้าหมายเยอะนะครับ <laughs> เอาแค่จริงๆเนี่ยผมแนะนำให้แค่ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนี่ถือว่าเยอะมากๆแล้วนะในการเทรดนะครับ อ่ะ แล้วก็อันนี้เป็นเป้าหมายอย่างแรกนะครับ ส่วนเป้าหมายอย่างที่สองครับ คือนอกจากการที่เราจะตั้งเป้าหมายที่เป็นตัวเงินตัวกำไรแล้วเนี่ย อยากให้เราตั้งเป้าหมายในเรื่องของการพัฒนาระบบเทรดด้วยนะครับ ว่าเดือนนี้เราจะฝึกฝนนะครับ แล้วก็ backtest พัฒนาระบบเทรดของเราอะไรบ้างยังไงบ้างนะครับ การเข้าเทรดของเรามีระบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ยังไงบ้างนะ แล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ในเดือนนี้นะ ตอนก็ตั้งตั้งเป้าไว้นะครับ ว่าเราอยากพัฒนาแล้วก็อยากมีความรู้อยากฝึกฝนด้านไหนบ้างนะครับ อ่ะโอเคครับผม ยังไงก็สุดท้ายนี้ครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ ตลอดเดือนมิถุนายนนี้ครับ ขอให้เป็นเดือนที่ดีของทุกคนครับ มีกำไร มีพอร์ตฟ้านะครับ กำไรท่วมพอร์ตกันทุกท่านนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ไปแล้วครับ สวัสดีครับ รวยๆเฮงๆทุกท่านครับ